สวัสดีครับ ช่วงนี้หน้าร้อนนะครับ ก็เหมาะแก่การดูแลทุเรียนเล็กนะครับ ถ้าให้น้ำอย่างเหมาะสมนะครับ เพียงพอเนี่ยเขาจะ ขึ้นยอดใหม่ได้เร็วมากๆนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะดูแลง่ายนะครับ โรคแมลงเนี่ยก็จะมีน้อยนะครับ ช่วงที่หน้าร้อนเนี่ยนะครับ เพราะว่าพวกเพลี้ยไก่แจ้ต่างๆเนี่ยถ้าฝนไม่ตกเนี่ยก็จะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับ ช่วงยอดอ่อนก็รักษายอดปกตินะครับ อาจจะ ทำการพ่นยารักษายอดเนี่ยนะครับ แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับทุเรียนเล็กเนี่ยนะครับ ไม่จำเป็นต้อง พ่นยา ซ้ำสองครั้งนะครับ เพราะว่า กรณีที่ฝนตกนะครับ อันนี้แน่นอนนะครับ ต้องบางครั้งเนี่ยต้องซ้ำนะครับ ในการพ่นยารักษายอดเขานะครับ แต่ ผมสังเกตจากหน้าร้อนเนี่ยนะครับ เพราะว่าแมลงในทุเรียนเล็กแทบจะไม่ค่อยมีนะครับ แต่เราก็รักษายอดปกตินะครับ แล้วก็เหลือจำนวนการพ่นยาก็เหลือหนึ่งครั้งแค่นั้นนะครับ รักษาที่เหลือก็ให้น้ำตามปกตินะครับ ยอดก็จะ ปี อย่างสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็วิธีการให้ปุ๋ยก็ให้ครั้งละน้อยๆนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะก็เพียงพอนะครับ อันนี้ประมาณ สี่ถึงห้า เดือนแล้วนะครับ ปลูกไว้ แล้วก็ผมเพิ่งเปลี่ยนหัวสปริงเกอร์ไปนะครับ เมื่อก่อนมันเป็น หัว raindrop นะครับ มันก็น้ำมันเลย ต้นไปนะครับ เราก็เปลี่ยนเป็นหัวแบบพ่นเข้าหาต้นนะครับ อันนี้ก็ยอดแตกมาสองสามครั้งแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว หลังจากนี้ก็รอดูนะครับ ติดตามกันสักระยะหนึ่งนะครับ เขาก็จะเติบโตขึ้นอย่างสม่ำเสมอนะครับ ที่ขาดไม่ได้ก็ดูแลเรื่องปุ๋ยเรื่องยานะครับ แค่นี้ก็ ง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรยากในทุเรียนเล็กนะครับ ก็หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ